ครับ
สวัสดีครับ
อ่า มุมแดงแนะนำตัวหน่อยครับ
คิดหน่อยสตโต้มาจีครับ
ครับคิมหล่วยสจโต้งน้ำเงิน
ฤทธิเดชศิษย์เชฟบุญธรรมครับ
โอ้นี่คู่มวยต่างศึกต่างสายเลยนะครับอ่าตอนแรกเนี่ย เห็นว่าฤทธิเดชจะเจอกับมงคลเพชรแล้วมงคลเพชรก็ถอนไป
ใช่ครับ
คิมหล่วยตอนแรกจะต่อยกับใคร
มรดกเพชรครับ
อ๋อวันไหน
วันนี้ครับ
อ๋อตอนแรกก็ต่อยวันนี้อยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาก็เลยฉีกมาเจอกับฤทธิเดชเคยเจอไหมในอดีต
ใช่ครับ ไม่
ไม่เคยเจอ แล้วการฟิตซ้อมของคิมหล่วยเป็นไงบ้าง
ก็เอามาดีครับ
ซ้อมกี่วัน
ประมาณเดือนกว่า
ซ้อมที่
ที่ทีเจ็ดเก้าเก้า
อ๋อที่เด็กเก้าเก้าวันนี้เห็นโมฮอคนี่พามา
ใช่
ร่างกายสมบูรณ์นะ
ครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างอะ
ก็ชนะกุมารทองครับ
ชนะใครนะ
กุมารทอง
กุมารทองล่าสุดชนะใช่ไหมชนะไว้ที่
ครับ ที่นี่ครับ
เท่ากับบุรีรัมย์เราไม่ได้ต่อยเลย
ไม่ครับ
อ่าแล้วก็หายไปเจ็ดแปดเดือนได้
ครับ
ร่างกายโอเคไหมเนี่ย
โอเคครับ
น่าจะโอเคนะ วันนี้ลดหนักเท่าไหร่
สองปอนด์
สองกว่า
ครับ
สองจุด
สองจุดสี่
สองจุดสี่สองจุดสี่คิดว่าเป็นไงอากาศแบบนี้
ก็ไหวอยู่
ยังไหวแน่นอน
ครับ
นะครับ ปีนี้น้องชายอายุเท่าไหร่ครับเนี่ย
สิบเก้าครับ
สิบเก้าจากจังหวัด
ครับร้อยเอ็ดครับ
จากจังหวัดร้อยเอ็ดน้ำหนักไปปล่อยเท่าไหร่ก่อนคุม
ประมาณหกสิบเจ็ดครับ
หกเจ็ด
ใช่ครับ
คุมไฟนี้กี่โล
อ๋อไม่ได้คุมครับ
อ๋อไปปล่อยเหรอ ไม่ใช่คุมไฟนี้ทั้งหมดกี่โล
ประมาณห้าโลเนี่ย
สาม ประมาณห้าโลแต่ลดหน้าตาช่างเนี่ยคือสองสองปอนด์กว่าประมาณโลหนึ่ง
ครับ ใช่ครับ
วางแผนไว้ยังไงอ่ะเจอกับฤทธิเดชเขาก็มวยฝีมือ เราก็ฝีมือ
ก็เดินครับหนัก
เดินเตะซ้าย
ใช่ครับ
เราเป็นประเภทหลากหลายครบเครื่องนะ
ครับ
อ่ะส่งท้ายเลยครับ ปีนี้เราอายุขออีกที
สิบเก้าครับ
จากร้อย
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดอ่ะพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยก่อนจะเป็นลดหนัก
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ
ครับ
ครับผม
โอเค นี่คิมหล่วยสจโต้งปาจีนนะ ซ้อมที่เด็กเก้าเก้านะ
ใช่ครับ
โอเค เป็นลดหนักเลยครับ อ่า เดี๋ยวมาคุยกับคนนี้
ครับ
โอเคลดเลยฤทธิเดช
ครับ
ต่างศึกต่างสายเลยเป็นไงบ้างผลงานหลังๆของเรา
ครับผม ก็ชนะฟกน้อยครับ
ชนะฟุกน้อยชนะไว้ที่
ครับผมแล้ว ที่
เชฟจัดปะ
ที่เชฟครับ ใช่ครับ
อ่าเชฟจัดวันนั้นจัดจัดที่ไหนอะอ๋อธนกรเหรอ
ครับธนกรสเตเดียม ธนกรใช่ครับ
อ่า วันนั้นชนะยังไงฟุกน้อย
ก็เตะขา
พลิกไปพลิกมา
ครับพลิกไปพลิกมาครับสูสีมากครับใช่
เออเราก็เราก็โดนก่อนด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ไปเตะขาเอาคืน
ใช่ครับ
วันนั้นน้ำหนักเท่าไหร่ที่ชกไว้
ร้อยยี่แปดยี่เก้ามั้งครับ
อ่า ประมาณนี้ แล้ววันเนี้ยครับ
ร้อยสามสิบเจ็ด
สามขึ้นมาเลย ปล่อยขึ้นมาทั้งคู่
ปล่อยปล่อยครับ ใช่ครับ
อ่าจริงๆ น้ำหนักของเราน้ำหนักเก่งเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบเก้าสามสิบครับประมาณนี้
อ่าแล้วปล่อยมาเยอะมีปัญหาไหม
ไม่ครับ ผมว่าสบายดี
เออไม่ต้องคุม
<laughs> ไม่น่าหนาวด้วยพี่
ใช่ไหมแล้วก็ฉี่คู่ด้วยตอนแรกก็เจอกับอ่ามงคลเพชร
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคิมหล่วย
ครับ
หนักใจอะไรไหมเปลี่ยนคู่แบบเนี้ย
ไม่ครับ ไม่ครับ
มวยฝีมือแข้งซ้าย
ครับ
ไม่กลัวนะทรงแบบนี้
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไปปล่อยเท่าไหร่อ่ะหกสิบเท่าไหร่
หกสิบสี่ครับหกสิบสี่หกห้าครับ
หกสิบสี่ อ่า ซ้อมเยี่ยมนะ
เยี่ยม
แล้วตอนนี้ยังซ้อมอยู่กับเชฟ
เชฟครับใช่ครับ
อ่ามีมีใครมาเป็นคู่ปล้ำบ้าง
ก็มีพี่เพชรอู่ทองแล้วก็พี่พันพยัคฆ์ครับ เข้ามาช่วยครับ
อ๋อพันพยัคฆ์สิทธิ์เชฟบุญธรรมนะ
ใช่ครับ
แล้วก็เพชรอู่ทองด้วย
ใช่ครับ
โอ้ร่างกายน่าจะสมบูรณ์ ดูครับเนื้อตัวยอดเยี่ยมเลย วันนี้ไม่ได้ลดเลยมั้ง
ไม่ได้ลดเลยครับคุมอย่างเดียวครับ
มา มาเป๊ะเลย
ครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบสี่ครับ
จากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่าพูดอะไรกับแฟนมวยทั่วประเทศหน่อยครับ
ครับก็ฝากพี่น้องชาวศรีสะเกษแล้วก็แฟนคลับเชฟบุญธรรมครับ แล้วก็ช่วยติดตามนิติเดชด้วยครับ จะทำให้เต็มที่ครับ
โอเค ขอบคุณครับ